วันนี้เรามาดูเคสนะครับผู้ป่วยหญิงนะครับอายุ 70 ปีนะครับมาโดยเจอก้อนนะครับเป็นฝุ่น 8 มิลลิเมตรนะครับเป็นลักษณะเป็น GGN พวกนี้นะครับทำได้โดยการระบุตำแหน่งนะครับโดยการใช้ทำ CT localization เวลาเราผ่าตัดนะครับก่อนผ่าตัดเราจะเข้าส่งไปที่ห้อง CT เพื่อทำการระบุตำแหน่งหลังจากนั้นจะส่งขึ้นห้องผ่าตัดอย่างที่เห็นในรูปเลย สีจะออกมาตรงบริเวณผิวของตัวปอดทำให้เราหาง่ายนะครับในกลุ่มคนไข้ที่ก้อนขนาดมี 3 มิล 4 มิลหรือว่าน้อยกว่า1เซนติเมตรนะครับลักษณะสีที่เราใช้กันเนี่ยมันจะเป็น methylene blue คือสีฟ้านะครับทำให้เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายปัจจุบันอาจจะมีตัว ICG ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหลังจากนั้นพอเราเข้าไปผ่าตัดส่องกล้อง เราจะเข้าไปตัดตามตำแหน่งสีเลยว่าไอ้ตรงตำแหน่งก้อนนั้นอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับและทำให้เราผ่าตัดสำเร็จได้ง่ายใช้เวลาผ่าตัดเพียงแค่15 นาทีครับผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลเพียงแค่ 2-3 วันก็สามารถกลับบ้านได้ทำให้เรารักษาและก็วินิจฉัยไปในตัวได้ฉะนั้นผู้ป่วยคนไหนนะครับที่เราเจอก้อนเล็กๆนะครับ 8-9 มิลเราสงสัยมะเร็งไม่ต้องกังวลปัจจุบันมีเทคโนโลยีสามารถผ่าตัดได้นะครับไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะครับ